ผัวเก่าอยู่ใส่น้อข่อยว่า อิสกีพี่น้องอันนั้นสกีนะ อืม ไปไปรับมูพี่น้องอันนั้นมู ข่อยตกใจบ่เนาะไปมีผัวใหม่แต่หึงน้อนะ พี่น้องมา มันหล่อนมันหลวนหลวนมันหล่อนป่ะ อืม ตาคอยผัวเย็นมาละโอ้ยโอ้ไม่เย็น นมมันลม อืม ตาแสบ พี่น้อง เราต้องกินอะไรที่เป็นตามกระแสทุกคนขา อันนี้คือคืออยากเราเคยสั่งมากินแล้วแต่ว่า บันนี้ มันมันราคาสูงนะพี่น้องให้เฮ็ดเองเด้อพี่น้องอันนี้ ไก่ต้มน้ำปลานะครับพี่น้องขาสูตรไหนบ่รู้ค่ะบ่มีสูตรตายตัวอยากต้มจะได้กระต้มพี่น้อง สวัสดีทุกคนค่ะอยู่กับน้องผึ้งนัวส์คิวแตกพี่น้องจ้า กินข้าวกินปลาพี่น้องขาข้าวแรงวันนี้นะจ๊ะเป็นไก่ต้มน้ำปลาต้มจนเกิดมันไฟใหม่หมออืม ก็มันสิเปียเฉพาะมันแพงพี่น้องขอว่าอยู่ ไก่ต้มน้ำปลาไม่น่าละมันแพงนะคะทุกคนมันต้มโดนแห้งก็มันจะเปียนะจ๊ะ อืม นี่ คืออยากกับพี่สาวเขาจะจิ้มกับน้ำจิ้มพี่น้องซีมก่อนอุ้ยเปื่อยอยู่ด้วยล่ะเนี่ยมันก็เปิดอาจจะไม่ลุยมากนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเทสเองต้องที่แซ่บบ่แซ่บ ต้องลองก่อนนะ อืม อืม จับเดียว กินน้ำมันแซ่บกระแซ่บ สูตรแบบรสชาติตามมัก อืม มันกับเปียเขามันเห็นป่ะ มันก็หลุดออกมาอยู่นะโอ้ยขาผักซี่ <laughs> มันก็หลุดอยู่นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอืม มันแสบกับแม่หนังนี่ ตุยมันกัน อืม เจ้าขสวย เรื่องเขาญี่ปุ่น ลาดเบิ้ง น้อง บลาดให้เขาจะเขาเขาบอกกินเข้ม แต่ไก่กับเข้มพอแห้ง อืม คือเขาแสบ อืม คือเขาแสบเลย ตุ้ยเป็นขาลงไปเบิ่งดู อุ้ยก็กินไปแต่เนี้ยเป็นแต่อะไรนะ อืม อืม อุ้ยอร่อยนะ มีหมกน้ำใหม่พร้อม <laughs> ผมจะได้กินหมกน้ำใหม่เยอะแต่หากบอกเอาเอามากินน้ำกันเลย อืม เปื่อยดีได้ล่ะ น้ำจิ้มอับแซ่บปันได มันความจุย แค่สามตัวพี่น้องแบ่ง ให้ไอ้บูน้ำ ให้คุณแม่พุทธตัว พอกินมาเบิดแน่นอนให้ละลายหน่อย ญี่ปุ่นกับญี่ปุ่นเอามือกินแซ่บคือเก่า บ่ได้ใส่ไม้เลยขอโทษพี่น้อง ไม่ ไม่อยู่สกล โอ๊ยโอ๊ย เข้ากันแล้ว ลาดเบาๆไม่ต้องลาดเยอะ อุ้ยแต่กินกับข้าวสวยอร่อยทุกคนกินเขากินข้าวเจ้าแซ่บ แบบ มันๆ หวานหวานและลิกเค็มๆ ปกติผมพอมากินไก่อันนี้ เพราะว่า เนื้อมันติดแขว อืมพี่น้อง ว่ามีไม่ลืมกระเป๋าไว้สกลผุนไปหาอีโอปอเมื่อวาน ทุกคน จิ้มน้ำจิ้มตัวสิเลย เห็นไหมมันจะจุยนะพี่น้องมันเปียๆอ่ะ ต้มว้าย โดนบักคัก กินก็เข่า โอ้ยเขาก็เล่นนะเล่นหลัง นี่ มันน่าเจี๊ยะนะทุกคน อืม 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 แต่ว่ามันต้องขัวเขาเข้าน้ำจิ้ม มันเข้ากัน ลืมกระเป๋า กระเป๋าเงิน จะแบกครับกีผุนเบิด ขอจะเอาจุดฟังพี่น้อง มือนั้นข่อยมาแต่ฮ่องกงเนาะ ข่อยโพสต์คลิปกับอิสกีถ้าคนได้เขาจะไปติดตามข่อยได้จะเห็น ข่อยได้คลิปกับอิสกีตอนข่อยขึ้นอ่าแท็กซี่อยู่ฮ่องกงเนาะข่อยก็ขึ้นเครื่องมาก ย่ายน่ะมันผู้ชายคนนี้ข่อยก็จำบ่ได้เนาะเพราะมาเมียนว่ายังก่อน อ้าวแล้วแฟนไปไหนล่ะคนเก่าไปไหนคนใหม่นี่คนใหม่เหรอนะเลิกกันแล้วเหรออย่างพระเมียนน่ะนะพี่น้อง อันคนเก่าไปไหนเลิกกันแล้วเหรอผมด่า เขาว่าคนเก่าไปไหนคนเก่าพูดคือผู้ใดเขาว่าคนไม่ผัวผู้เดียวค่ะเขาว่า อิสกีพี่น้องอันนั้นสกีนะคะเป็นวอลแคนเป็นตลกที่เคยอันน้ำน้ำกันตะกี้
แม่นนะ แม่นนะ
เป็นใน Fan page แฟนอ่าเอาอันผัวไปใส่หะนะผัวคนเก่าไปใส่เพิ่นว่า เอาผัวเก่าผัวเก่าคือไผ่หะนะผัวเก่ามาแต่ใส่อีก
บ่จริงๆคันผัวใหม่กะ คันคันสมมุติว่าเป็นผัวใหม่อีหลีกะต้องถามหาผู้เก่านะบ่
เออ
<laughs> เสียระยะขนาด
เขาจะฆ่าข่อย ผัวแล้วบอกเฮ้อ ผัวเก่าอยู่ใส่น้อข่อยว่า อิสกีพี่น้องอันนั้นสกีนะ อืม ไปไปรับมูพี่น้องอันนั้นมู ข่อยตกใจบ่เนาะไปมีผัวใหม่แต่หึงน้อนะ พี่น้องมา มันหล่อนมันหลวนหลวนมันหล่อนปะปะ อืม ตาคอยผัวเย็นมาละโอ้ยโอ้ยไม่เย็น นอนมันลม แซ่บได้พี่น้อง ลองทำดูนะ ในกินเบิง ใส่ไปล่าแน่แต่ว่ากระแสบอยู่ ให้บอยเฮ็ดซื้อกินพี่น้อง มันโดน มันมีหมออันล้มยังเขาเรียกอะไร หมอแรงดันแรงหยังมา อืม ตัวน้อยๆนี่กันเอง สามสองสามร้อยเปอร์เซ็นต์สามร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ซึ่งไก่ซื้อจริงๆเนี่ยตัวละห้าสิบหกสิบหนึ่งไก่อันนี้ ไปซื้อมาอย่างปีใหม่อยู่ อีปอกมาเห็ดแบบอะไรบ่ แต่งตัวแบบว่า ชิดแต่งตัวแบบว่า สมัยโบราณนั่นนะเขาป่านะคือจากอังกอร์นะที่แบบอย่างไก่ในป่าหนา เฮ้ย เป็นเสือสมิงอีปอเป็นเสือสมิงสามตือจะกลับมาอยู่นะ เร็วๆนี้นะ อืม อืม มันก็แสบดูจะบ้า พี่ เราแสบกว่า อาจจะว่าไม่หนาวนะลมวอยๆอยู่นะแม่ อืม มองทำไมจะเป็นแปลกๆนิดนึงนะคะ ไม่อยากขอพระหลงสาว เพื่อนเอกอันกระปุกกับเกลือกับผงชูรส ไว้ข้างกันเพื่อนเอกจะเกลือให้สองเทีย หัวบัดนี้เพื่อนกระบอกว่ามันหัว กูกระบอกอยู่มันคือบันนัวเพราะกูอุตส่าห์ใส่ผงชูรสเพราะว่าที่ไหนไม่ใส่เกลือ แซ่บอยู่ เอ๊ะ น้ำแก้มตัวของ ค่อยจะอิ่มได้พี่น้องกินได้แล้วกินแบบได้เพื่อนหน่อย แห้งน้ำแหละ อืม ผู้ใดส่วนข่อยไปสักข่อยบ่รับข่อยบ่ตอบพอแชท อืม แต่เขาจ้างไปร้องเพลงข่อยยังบ่ ข่อยพักก่อนข่อยเมีย เอามือจก มันก็แซ่บอีกแบบเดียวเขาญี่ปุ่น มันลดราคาซื่อๆดอก น้องมันเอาไปปัว เนื้อมันไหล จิ้มน้ำจิ้มแล้วกัน มือบีครับพี่ อืม กินเสียงบ่ดังดอก มันมีไหม ไปหากินดังๆกัน หนัง จุ่มน้ำน้ำจิ้มน้ำจิ้มไปแล้วก็ เอามือต้วยขึ้นมาเดี๋ยวขอจะกินข้าวใหญ่ๆลองเบิ่งดู เนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดแต่เขาเรียบ อื่นเขาจะไปให้อันนั้นเลย สำหรับมือล่าไปก่อนพี่น้องโอ้ยเขากระฟงอืม ล่าไปก่อนพี่น้องครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยพี่น้องเด้อ ติดตามให้กำลังใจหน่อยนะคะทุกคนเด้อ พยายามถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งกันแล้วกันเด้อไปแล้วค่ะ